นี่รสทูน่านะ chicken tuna นี่ นั่งรอ <laughs> อย่ายื่นหน้ามาคุณเธอ ระวัง ตาตัดให้รูไม่เท่ากันนะคะ ของก้าวเนี่ยจะรูใหญ่กว่าเนาะ พี่รวยเขาไม่ชอบให้มันออกมาเยอะนะคะ เดิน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  เดิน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  ถอยไป กล้องไม่เห็น ไม่เอา นั่งรอก่อนครับ คนเก่ง นั่งรอ ขอโทษนะคะ กล้องสั่น ขอมือ อุ้ยรีบให้ อีกครั้งหนึ่ง มีคนไม่แย่งให้ด้วยนะวันนี้ อ่ะ อุ้ยเก่งที่สุด อีกครั้งหนึ่ง ตีมือ ไว้ ดูดูดูตีมือของเขา หนึ่ง สอง สาม แย่ วันนี้ลองสีส้มมั่งเนาะ ดูดดังจบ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 เลยนะก้าวนะ อีกคนหนึ่งก็ไม่ชอบออกเยอะ อีกคนหนึ่งก็ให้ชอบออกเยอะๆ <laughs> โอ้ยเยอะ ให้พี่รวยมั่งก้าวเอ้ยแย่งพี่รวยอย่างเดียวเลยลูก จะกินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ เอา มันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยวมันเคี้ยวกี่นาทีเนี่ย3 นาที โธ่ ทำไงดี มือก็เปื้อน ดึงกลับ ห่วงเนื้อห่วงตัว ห่วงไม่มีที่สิ้นสุด อยู่สามี นี่ก็ไว้ไวหันกลับมากินเฉยเลย เดี๋ยวก็ลูกมันไม่มีแล้วครับคนเก่งไม่มีแล้วนี่ เอามาคนนี้มา ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ขอสั้นหน่อยนะ เฮ้ย เป็นแมวต้องเข้าห้องน้ำแมวดิ ห้องน้ำคนได้ไง นั่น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 ดูความดื้อ ดูความดื้อ <laughs> วิ่งหนี <laughs> ไม่รู้มัน อยากรู้อยากเห็นไปทุกเรื่อง